สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนลานนาฬิกาเครื่องซักผ้า samsung นะครับ ของเก่ามัน หน้าคอนแทคมันไหม้หมดแล้วครับ นี่ครับตามลักษณะ คือมันไหม้หมดแล้วครับ แล้วทำให้ไฟมัน ไม่วิ่งเข้าหา มอเตอร์ครับหน้าสัมผัสมันไม่ชนกันครับ นี้ ผมซื้อมาใหม่ครับนี่ครับ เราก็ดูเทียบแกนครับว่า แกนมันเท่ากันไหม แล้วก็ตัวใส่ ตัวบิดมันสวมได้ไหมครับ นี่เป็นแกน180องศา นี่ครับเหมือนกัน แต่ ของใหม่ก็จะเป็นแบบ4ขาของเก่าเป็น3ขา แต่ก็ได้เหมือนกันครับเรามาดูว่าขาไหนเป็นขา1ขา2ขา3เทียบใส่ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร ครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับเริ่มต่อไปก็เรามา เริ่มถอดกันเลย ครับ ก็ถอดแล้วครับถอด น็อตออกประมาณ3ตัวครับ ถอดออกเลยครับ นี่ครับ ถอดฝาออกแล้วครับ ฝาครอบออก อันนี้ผมถอดออกมาแล้วครับ นี้ก็มี3สายครับสายมีเหลืองม่วงฟ้า ต่อไปเราก็มาถอดไอ้ตัวครอบนะครับ ต้องถอดแผ่นครอบออกนะครับไม่ถอดก็ใส่ไม่ได้นะครับ ไม่ถอดออกก็เราก็ถอดออกไม่ได้เหมือนกันคือมันจะล็อก แผ่นครอบไว้ครับตัวบิดครับ มันเป็นลักษณะแบบล็อกติดเลยครับคือถ้าเกิดเรางัดเท่าไหร่ก็งัดไม่ได้ครับ ต้องมาถอดด้านในออกก่อนครับ มีน็อตประมาณ6ตัวนะครับ ถอดออกเลยครับ ก็ จะหาจุดได้ก็ ยากเหมือนกันครับเราต้องหาจากง่ายไปยาก เราต้องดูแบบง่ายๆก่อนอย่าเพิ่งไปดูที่ยากๆครับการซ่อมอะไรก็แล้วแต่ ครับงัดออกมาเลยครับนี่ครับ ออกมาแล้ว นี่ครับ ต่อไปเรามาดู เราก็เสียบ ไอ ตัวลูกบิด ตัวบิดว่ามันจะ ลักษณะไง เดี๋ยวเราจะมา เปิด รูปเทียบครับผมถ่ายรูปไว้ว่าเราจะต้องใส่ลักษณะไหน นี่ครับก็ดูแล้วก็ มาดูว่ามันต้องอยู่ทางไหนอะไรยังไงครับ ครับ พอเราดูแล้วก็เราก็ ทำการ ใส่เลยครับ จะมีตัว ขา เชื่อมระหว่างตัวปรับความเร็วครับนี่ก็ใส่ไปแล้วครับ ตรงล็อก มีล็อกอยู่ ครับ แล้วก็ใส่ขา เชื่อมปรับ speed ซักเร็วซักช้า ซักแรงซักช้าอะไรเงี้ยครับ ใส่ให้เรียบร้อยครับ เพื่อเทียบดูแล้วก็ใส่ครับ โอเคใส่ได้แล้วไปเราก็มา ดูการใส่ ตัวบิดครับว่าเราต้องใส่ทางไหนอะไรยังไงก็เทียบดูจาก ตัวถังปั่นครับว่าเขาอยู่ยังไง นี่ครับลักษณะ เทียบดูครับแล้วก็ ดูฝาว่ามันต้องเป็นยังไงอะไรยังไง ครับ เมื่อดูเรียบร้อยแล้วก็ใส่ตรงล็อกครับโอเค ต่อไปเราก็จะมาทำการเทส เราจะทำการเสียบไฟดูครับ ว่าสายไหนมันอยู่ขั้วหนึ่งครับ จะมี3สายขั้วหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลือง อยู่ขั้วหนึ่ง สีเหลืองขั้วหนึ่งครับ เสียบไปแล้วครับ ขั้วสองก็เป็นสีม่วงครับขั้วสามเป็นสีฟ้าครับ ต่อไปเราก็ลองทำการเทสดูครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าถ้าเกิดเราประกอบแล้วใช้ไม่ได้ต้องเสียเวลาถอดอีกนะครับ ลองเสียบไฟดูครับลองหมุนดูครับ โอเคใช้ได้ ผ่าน โอเคเราแก้ปัญหาที่ถูกจุดแล้วครับตรงนี้ เสียนั่นก็คือตัว ลานนาฬิกาเสียนะครับหน้า คอนแทคไหม้ครับ ไฟไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ โอเค ได้แล้วก็ปิดไปแล้ว ปิดถอดปลั๊ก แล้วก็เราก็มาทำการประกอบกันต่อ แล้วก็ต้องจัดเก็บสายให้เรียบร้อยครับ เก็บสายเรียบร้อย ใส่ตาม ร่องตามอะไรที่มีไว้ให้ครับ ก็เสียบเลยครับ เสียบตามที่ผมพูดไว้ครับ เสียบเลย ต่อไปก็เอาฝาไปครับ ฝาครอบมาใส่เลยครับ แล้วก็เราดูตัว สลับน้ำครับ สลับน้ำส่วนมากไม่ค่อยได้ใส่ครับตัวนี้ สลับน้ำนะครับ ว่ามันลงล็อกเป็นไงยังไง เราต้องยึดน็อตครับ ยึดน็อตไว้ตัวหนึ่งครับ จะยึดยากเพราะว่าไอ้ตัวสายดึงน้ำมันจะรั้งเอาไว้ครับ ทำให้ยึดยากนิดนึง เราต้องยึดไว้ตัวหนึ่งครับ โอเค ยึดได้แล้วตัวหนึ่ง ยึดไว้พอมาครับ ไม่ต้องแน่นมาก เรามายึดอีก เราไล่ใส่ไปเรื่อยๆครับ โอเค เราก็ใส่ตัวสลับน้ำครับ ยัดเข้าไป ใส่ ให้ตรง แล้วก็ใส่ท่อน้ำ ให้ลงล็อก เราใส่น็อตกันต่อครับ โอเค ใส่3ตัวแล้ว เหลืออีก3ตัว โอเค 4ตัว ตัวที่4ใส่ไปแล้ว ไม่ลงล็อกนิดนึง ปรับนิดนึง ปรับนิดนึงนะครับ โอเค ใส่ตัวที่5นะครับ ตัวสุดท้ายแล้ว เหลืออีกตัวนึงครับ เหลืออีกตัวนึง ลองทดเทสดูครับ สลับน้ำได้ไหม แล้วก็ขันให้แน่นอีกรอบครับ ครับ เราก็มาใส่ฝาเลยครับ โอเค ใส่ฝาเสร็จ เทสใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตเลย3ตัว ใส่3ตัว โอเค เราลองมา test ดูอีกรอบนะครับ ว่าใช้ได้ไหม test กันดูครับ โอเค ใช้ได้ ลองใส่น้ำดูครับแรงไหมครับ ใส่น้ำดูว่ามันแรงไหม มันเหมือนเดิมไหม ความแรงมัน เดี๋ยวลองจะเอาน้ำมาใส่ดู โอเค แรงเหมือนเดิมครับ ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปแนะนำการ ถอด การเปลี่ยน ลานนาฬิกาเครื่องซักผ้า samsung ครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่หลายๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชม อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ